มื้อนี้สิพาไปเฮ็ดกะหรี่ปั๊บขนมที่กินแล้วหยุดกินบ่ได้กันค่ะ ขั้นตอนการเฮ็ดเฮาก็จะต้องมีแป้งชั้นในและแป้งชั้นนอกเนาะค่ะ ส่วนของส่วนผสมวิสิใส่ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะค่ะ นี่ก็สิเป็นหน้าตาของแป้งชั้นนอกเนาะค่ะที่วินวดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็นำส่วนผสมของแป้งชั้นนอกเนาะค่ะเอาไปนวดให้มันเข้ากันให้มันได้แบบนี้ค่ะ ส่วนของแป้งชั้นนอกนี่ก็สิมีความเหนียวหนืดนิดหน่อยเนาะค่ะ ตามวิดีโอเลยค่ะ สูตรที่วีเฮ็ดนี่ก็วีก็สิให้เครดิตของครูปูเป้เนาะค่ะ มีคนนำไปทำขายแล้วก็สร้างรายได้ได้เยอะแยะเลยล่ะค่ะ
จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็เอาแป้งชั้นนอกที่เฮาปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาชั่งได้น้ำหนักรวมเท่าใดเอามาหาร 10 ค่ะ ปั้นออกมาให้เป็นก้อนเท่าๆกันค่ะ ส่วนของแป้งของวีมื้อนี้ก็สิได้ประมาณก้อนละ 60-61 กรัมค่ะเฮาก็นำแป้งที่เฮาได้แล้วเนาะค่ะ เอาไปใส่ภาชนะไว้ค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็ต้องทำการคลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมๆเนียนๆเนาะค่ะ ค่อยๆคลึงไปให้เนียนที่สุดที่เฮาสิเฮ็ดได้เนาะค่ะ คราวนี้เฮาก็สิได้แป้งชั้นนอกของเฮาแล้วเนาะค่ะ จากนั้นเฮาก็สิพักแป้งชั้นนอกของเฮาไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ เพื่อสิให้ตัวเนื้อแป้งเซ็ตโตเนาะค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็สิไปทำการเฮ็ดแป้งชั้นในกันค่ะ แป้งที่วิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นแป้งสาลีธรรมดาของเฮานี่ล่ะค่ะสำหรับคนที่อยู่ออสเตรเลียก็สามารถซื้อได้ที่
สำหรับ
Coles or Woolworths ได้เลยเนาะค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็นำแป้งของเฮามาผสมกับน้ำมันพืชค่ะ วิธีใส่น้ำมันคาโนล่าเนาะค่ะค่อยๆหยอดน้ำมันลงไปแล้วค่อยๆนวดค่ะ texture ของแป้งชั้นในนี่ก็สิเป็นแบบร่วนซุยเหมือนทรายเนาะค่ะสิบ่เหนียวหนืดเหมือนแป้งชั้นนอกของเฮาเนาะค่ะเฮาก็นวดไปจนกว่าแป้งของเฮาผสมเข้ากันดีเนาะค่ะเฮาก็สังเกตเบิ่งว่าถ้าบ่มีเศษแป้งเกาะขอบจานขอบถ้วยของเฮาก็เป็นการใช้ได้ค่ะ
หลังจากที่เฮาได้แป้งในของเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
เฮาก็เฮ็ดเหมือนแป้งชั้นนอกเลยค่ะ คือเอาแป้งทั้งหมดไปชั่งแล้วก็หาร 10 ค่ะ หารออกมาให้ได้จำนวนเท่าๆกันให้ได้ 10 ก้อนค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะเฮาก็คลึงแป้งในของเฮาค่ะเป็นก้อนกลมๆค่ะ พอมาถึงตอนนี้เนาะค่ะแป้งชั้นนอกของเฮาที่เฮาเตรียมไว้ก็สิได้ครบเวลา 30 นาทีค่ะเฮาก็เอาแป้งชั้นนอกของเฮาออกมาค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดตามวิดีโอเลยค่ะ แบ่งแป้งออกเนาะค่ะ แล้วก็เอาแป้งชั้นในของเฮาเนาะค่ะยัดลงไปค่ะแผ่แป้งชั้นนอกออกให้แค่พอดีแป้งชั้นในที่ใส่ลงไปเนาะค่ะ
เฮาก็
มันสิทำให้ง่ายตอนเฮากดคลึงนวดไล่อากาศออกมาค่ะ
มัน
จากนั้นเฮาก็ปิดรอยต่อค่ะ แล้วเฮาก็กดกดกดลงไปแบบตามวิดีโอขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญเนาะค่ะเฮาต้องไล่อากาศระหว่างแป้งชั้นในและชั้นนอกออกให้หมดค่ะ
เลยค่ะ
เพื่อที่ว่าเวลาเฮารีดแป้ง แป้งชั้นในและชั้นนอกสิแนบเนียนไปนำกัน แล้วก็สิเฮ็ดให้ลายเฮาออกมาสวยค่ะ
กะหรี่ปั๊บนี่ก็เป็นขนมที่ใช้ความอดทนและเวลาเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าได้เฮ็ดออกมาแล้วรับรองว่าติดใจค่ะหยิบชิ้นเดียวบ่เคยพอค่ะ ต้องมีชิ้นที่ 2 และ 3 ตามมาค่ะ หรือว่าผู้ใดสิเอาไปทำขายสร้างรายได้ก็สามารถเฮ็ดได้เลยเด้อค่ะ รับประกันความอร่อยออเดอร์ล้นหลามแน่นอนค่ะ หลังจากที่เฮานำแป้งในและแป้งนอกมาคลึงเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิพักในแป้งของส่วนนี้ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งเฮาเซ็ตโตค่ะ อุปกรณ์ที่เฮาต้องมีในขั้นตอนต่อไปก็คือไม้กลิ้งและแผ่นรองค่ะ แล้วก็มีดปลายแหลมสำหรับตัดค่ะ นี่ก็ผ่านไป 1 ชั่วโมงแล้วเนาะค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็นำแป้งของเฮาเนาะค่ะมาคลึงให้เป็นก้อนยาวๆแบบนั้นค่ะเฮาก็ค่อยๆคลึงเนาะค่ะบ่ต้องกดแฮงเดี๋ยวแป้งข้างในกับข้างนอกมันสิแตกค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สิเป็นขั้นตอนรีดแป้งเนาะค่ะสร้างลายให้กับกะหรี่ปั๊บของเฮาค่ะเฮาก็ใส่ไม้คลึงกดลงไปค่ะ
เฮาก็คลึง
แป้งของเฮาออกไปให้มันเป็นยาวๆนะคะ พยายามให้ส่วนหัวและส่วนท้ายมันส่ำกันค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็ม้วนแป้งของเฮาเนาะค่ะม้วนไปจนสุดแผ่นค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดอีกเหมือนเดิมค่ะ กดแป้งของเฮาลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ไม้คลึงค่ะผู้ใดที่มีปัญหาแป้งติดกับไม้โรเนาะค่ะก็ลองใส่พลาสติกแรปรองวางทับแป้งก่อนแล้วจั่งเฮาจั่งคลึงก็ได้เด้อค่ะ แบบนั้นสิซอยได้ค่ะ จากนั้นเฮาก็ม้วนแป้งของเฮาอีกรอบนึงค่ะ ทุกคนสิเห็นได้ว่าแผ่นแป้งของวิมันสิเป็นฝ้าแบบนั้นเนาะค่ะ ก็บ่ต้องกังวลเนาะค่ะเฮาก็ม้วนๆลงไปเลยค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็สินำแป้งของเฮาเนาะค่ะเอามาแบ่ง 3 เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดสิแบ่งตัด 2 ก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้วิสิแบ่งตัด 3 เนาะค่ะ วิธีการตัดนี่ก็ใช้มีดที่คมนิดหน่อยเด้อค่ะ เวลาเฮาตัดให้เฮาเฉือนลงค่อยๆเนาะค่ะ อย่ากดแป้งลงเนาะค่ะสิเฮ็ดให้แป้งเฮาเสียรูปเนาะค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็เอียงตัวแป้งเฮาประมาณ 45 องศาแล้วก็ใส่ฝ่ามือเฮากดลงไปค่ะ จากนั้นวีก็สิใส่พลาสติกแรปวางก่อนแล้วก็ใส่ตัวคลึงๆตามที่หลังค่ะ ป้องกันแป้งติดตัวไม้คลึงของเฮาเนาะค่ะ จากนั้นเนาะค่ะมื้อนี้วิก็สิใส่ไส้ไก่เนาะค่ะ เดี๋ยววิสิเฮ็ดวิธีการเฮ็ดไส้ไว้ให้ทีหลังเนาะค่ะ จากนั้นเนาะค่ะเฮาก็ทำการจีบค่ะเฮากดมุมของตัวแป้งของเฮาเข้าไปก่อนเนาะค่ะ จากนั้นเฮาก็จับจีบค่ะ การจับจีบแล้วแต่ผู้ใดถนัดฝั่งใดหรือว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนาะค่ะ หัดไปเรื่อยๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ โตแป้งอาจจะแห้งแน่ แต่ว่าเฮาก็พยายามพับเข้าไปค่ะ เห็นบ่ค่ะว่าแป้งของวีข้างหลังมันสิแตกมานิดหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะเฮ็ดไปจนเสร็จค่ะ ผู้ใดยังบ่เข้าใจก็กลับไปเบิ่งตอนแรกได้เด้อค่ะ พอเฮาปั้นเสร็จแล้วเนาะค่ะ เฮาก็ทิ้งแป้งของเฮาไว้ให้มันก้ามจักหน่อยเนาะค่ะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็น่าสิทอดได้แล้วล่ะค่ะ
หรือว่า
ผู้ใดอยากสิทอดมื้ออื่นเช้าก็สามารถเอาใส่ตู้เย็นไว้ได้เด้อค่ะ หรือว่าสิเอาใส่ช่องฟรีซไว้เพื่อเป็นสต็อกก็ได้เด้อค่ะ
การทอด
ของเฮานี่เฮาก็สิใส่ไฟอ่อนในตอนแรกเนาะค่ะที่สิให้กะหรี่ปั๊บของเฮาสุกทั่วถึงบ่ไหม้ก่อนสุกค่ะ
เพื่อ
หลังจากที่เฮาก็ได้กะหรี่ปั๊บเป็นที่เรื่องน่าพอใจแล้ว เฮาก็เร่งไฟแรงขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการไล่น้ำมันค่ะ แล้วเฮาก็ตักขึ้นไปไว้บนตะแกรงให้กะหรี่ปั๊บของเฮามันเย็นเนาะค่ะ จั่งใดก็ลองไปทำตามกันเบิ่งนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ มักวิดีโอก็กดไลค์กดแชร์ให้วิแหน่เด้อค่ะ สวัสดี